โยโยโยบ่าย3โมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่เขาไม่ได้นำมาให้ถูกต้อง 100%วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube คลึงลูกหนังด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับคลึงเน้นทีมเดียวผมเลือกเอาเกมเวลาตี 3:15นะครับ FA ครับอังกฤษในรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับเป็น 2 ทีมจากพรีเมียร์ลีกเจอกันเองนะครับลิเวอร์พูลครับรองจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกจะเปิดแอนฟิลด์ครับรับการมาเยือนของนอริชซิตี้ทีมบ๊วยในพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่งดวลจุดโทษเอาชนะเชลซีมาครับโอ้แบบดราม่าสุดๆเลยครับคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครองนะครับดังนั้นดูแล้วการจัดทัพในคืนวันนี้ไม่ต้องเดาเลยครับเจอร์เก้นคล็อป rotation แน่นอนนะครับเพราะว่าคู่แข่งก็เป็นนอริชซิตี้ด้วยครับเกมนี้เล่นในแอนฟิลด์ด้วยดังนั้นผู้เล่นตัวสำรองจะ comeback กลับมาหมดแล้วก็อาจจะพักผมว่าเกินครึ่งทีมแน่นอนนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยนะครับสำหรับตัวจริงครับดังนั้นเนี่ยจะประตูเนี่ยเคเลอร์อาจจะได้ลงต่อเนื่องนะครับเพราะว่าฟอร์มดีต่อเนื่องมาตั้งแต่ในฟุตบอลคาราบาวครับแล้วก็ในบอลถ้วยก็จะใช้เคเลเฮอร์อยู่แล้วส่วนเกมรับเซนเตอร์อาจจะเปลี่ยนเลยครับโจโกเมสอิบราฮิมาโกนาเต้อาจจะลงนะครับมิดฟิลด์ตรงกลางเจมส์มิลเนอร์อเล็กโอเลตแชมเบอร์เลนเคอร์ติสโจนนะครับแนวรุกอย่างเดียโก้โชตาทาคุมิมินามิโนะหรือแม้กระทั่งดีวอกโอริกี้ก็มีโอกาสออกสตาร์ตตัวจริงทั้งหมดในคืนวันนี้ในแง่ของการ rotation นะครับฝั่งของนอริชซิตี้โอ้ถือว่าจมบ๊วยครับโอกาสตกชั้นไปเล่นเดอะแชมเปี้ยนชิพมีสูงมากนะครับแพ้มา3นัดรวดแถมโดนยิงไป9ประตูครับอดัมไอด้ามาเจ็บอีกดังนั้นตัวหลักก็บิลลี่กิลมัวมิรอสราชิก้าติมูปุกกี้โจชัวซาเจนนะครับฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้ว1นัดในแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะ 3-1 คือผมดูแล้วเนี่ยโมเมนตัมมันก็ไหลไปทางลิเวอร์พูลครับเอาง่ายๆแม้ว่าเกมนี้จะส่งตัวสำรองลงเล่นแต่ว่าบรรยากาศการเพิ่งคว้าแชมป์มาตัวสำรองก็อยากจะโชว์ฟอร์มให้เข้าตาเจอร์เกนคล็อปนะครับเพื่อเบียดขึ้นมาเป็นตัวจริงครับในขณะที่นอริชซิตี้นี่ผมมองว่าสมาธิคือค่อนข้างแตกแล้วครับเอาง่ายๆคงจะไปวัดในเกมลีกซึ่งก็ยากนะครับแถมเกมนี้มาเยือนลิเวอร์พูลที่เอาง่ายๆพักตัวผู้เล่นมาเต็มๆด้วยครับถ้ามองในแง่ของการส่งตัวสำรองลงเล่นคือระบบทีมเป็นสิ่งสำคัญของลิเวอร์พูลครับผมยังมองว่าบทไปบทมานี่2ประตูมีได้แน่ๆครับในแอนฟิลด์ครับแล้วก็วัดไปถึงประตูที่3ซึ่งมันน่าลุ้นมากกว่านะครับคือถ้าไปวัดนอริชรองนอริชนี่ผมมองว่าเหนื่อยครับวัดใจลิเวอร์พูลดีกว่าครับ2เม็ดมีแน่ๆไปลุ้นเม็ด3กินเต็มๆนะครับคู่นี้เชียร์ลิเวอร์พูลครับเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย